ไปหาเชนละ โอ้ <laughs> เสียงนกกระจอกเทศนี่แม่งเท่ดีว่ะ ว่าไงเชนอยู่ไหม เชนอยู่ไหม นี่อยู่ด้วยเชนเฮ้ยเรามีของให้นายว่ะ คุยหน่อยคุยหน่อย กี่ดวงแล้ววะเชน8 ดวงแต่ต้องรอพรุ่งนี้มั้ง เดี๋ยวไปนั่นได้เลย อ่ะเจอพอดี cutscene นี่ไง โหมึงเมาอย่างนี้เลยเหรอวะ แถวบ้านผมก็เรียกว่าเมาหมาอะไรอย่างนี้ <laughs> ฝนก็ตกแล้วมึงมอมน็อกอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ ไอ้เชน ยังพอเรียกชื่อกูได้นะโอเค โอ้โหหนักนะเนี่ย <laughs> โอเค ให้กูแบกไปบ้านด้วยเนี่ย เออชีวิตมึงอะโอเคแหละ อ่าฮะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ เฮ้ย อะ เลี้ยงไก่อยู่บ้านก็เครียดแหละเข้าใจเออ กูก็ไม่จะตอบไงกับมึงเหมือนกันนะ อือหือ อ๋อนี่ไง อ๋อโดนแม่ควบคุมชีวิตเนาะ เออมันก็เหนื่อยใจอ่ะ อ่าฮะ ไปโอเอ <laughs> ไปไปไป ending อ่ะ อ่า มึงพูดไปเรื่อยตามภาษาคนเมานี่หว่าโอ้โหดูเลย just need your ไม่เอาไม่เอาไม่ถามถึงพ่อเขา for your because have I so to live for เอออันนี้ดีกว่า <laughs> เอ้ายังอีกเหรอ คุยมันต่อ โอ้หนังชีวิตชิบหายเลยว่ะ สุดๆจริงๆว่ะ <laughs> เข้าโรงพยาบาลดิครับลุงเมาขนาดนี้ เออ เออ มันแค่เมามันกินเยอะไปหน่อย อ่าฮะ <laughs> เออ อ่ะ โอเคคุณหมอขอบใจมาก มันแค่เมา มันไม่ได้ตาย <laughs> หึ อ่าครับ มีอะไร เชน อ่าฮะ <laughs> เออเออไม่เป็นไรโหเรื่องเล็กน้อยอ่ะเพื่อน แต่ทีหลังอย่าไปเมานั้นอีกนะเว้ย อ่าฮะ you need อ่ะ เอาคอ I just happy you are I'm God I want อาชิ อืม <laughs> ใช่ ไม่มีปัญหาแล้วเราเพื่อนกัน เอ้ามันทำไม ดูเลิกลักเลิกลักวะ มีอะไรปะเนี่ย อ่าฮะ อ้าวไม่มีปัญหาโหเพื่อนกัน อ่า อ่า อะไรวะ จะทำไม <laughs> โอเคโอเค พรุ่งนี้ก็เข้าหน้าร้อนละ ต้องไปหาเชนก่อน เที่ยงพอดีแม่ง อ่ะ cutscene อีกรอบ อ่าฮะ Hi เชน <laughs> Happy Happy today คุยกับเราไงเขาก็สบายใจอะเนาะ อืม <laughs> โอเค something great เฟนไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เลี้ยงไก่อยู่บ้านเนี่ยมันก็จะเครียดๆหน่อย อ่า เคลียร์ปัญหาคาใจซะกับน้องสาวเนาะ อืม <laughs> อ่า <laughs> เออเป็น moment ที่ดีว่ะ <laughs> อืม อะไรดิ อ่าฮะ something จะให้เราดูอะไร ห้องลับมีห้องลับด้วยว่ะ นี่ไงไก่ฟ้า อ๋อ อ๋อ นะครับผม ทำอะไรเชน อ๋อสีปึกเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่มืออาชีพ แต่ยังไม่เลี้ยงไก่ชนวะเชน <laughs> อ่าฮะ อ๋อ อ่า อ่า นี่ไง อ่า ฝีมืออยู่แล้วเชนนายอ่ะ แต่ถ้าดีนายเลี้ยงไก่ชนนะนายจะไปได้แรงกว่านี้ว่ะเออเลี้ยงไก่ชน <laughs> อ่า ยินดีด้วยยินดีด้วย อ๋อ เป็น moment ที่ดีงามอีก moment หนึ่ง ดูสิ มันแค่มีโอกาสนะ ไหนลองเข้าไปดิเข้าไปได้ไหม ล็อก <laughs> ห้องลับห้องลับ โอเคโอเค อ่ะลองซื้อไป เต็มอีกเปล่าวะ ไปเคี่ยวมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ซื้อให้เต็มเลย มันแค่มีโอกาสนะครับผมที่จะสุ่ม 25% เนาะไก่ฟ้า ซื้อจนเต็มอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก นี่ก็ซื้ออีก ซื้อจนเต็มครับซื้อจนเต็มมันต้องได้สักตัวสองตัวแหละ เออ ซื้อจนเต็มนะครับไม่ต้องห่วง ซื้อจนเต็มบอกเลย เต็มแล้ว นี่ไงไก่ฟ้า โอเค โอเค ได้แล้ว thank you มันมีโอกาสได้อยู่นะครับ ไม่ใช่จะได้ตลอดนะ มีโอกาสที่จะได้ 25% นะครับ ซื้อ 4 ตัว เป็นไก่ฟ้าตัวหนึ่งอ่ะ ง่ายๆ นี่ไงลูกไก่ฟ้า ว่าไงจ๊ะ อ๋อ 2 ตัว 5 5 นี่ไง ไก่ฟ้ามา 2 ตัวนะครับผม นี่ สำหรับใครที่เล่นตามมานะครับผม ทำความสนิทสนมกับเชนเนาะให้ได้ 8 หัวใจ 8 ดวงนะครับ แล้วก็เข้า cutscene นะครับ จนกว่าจะถึง cutscene ที่เจอเขาเลี้ยงไก่ฟ้าเนี่ยจะได้มานะครับ ไก่ฟ้า ก็บอกอีกครั้งละกัน ไก่ในเกมนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 สีนะครับ สีขาว สีส้ม สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีทองนะครับ ส่วนสีทองนี่ต้องไปซื้อกับมิสเตอร์ฉีนะครับผม อันนั้นค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าไก่ฟ้าเนี่ยทำตามได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ ลองดูครับ ลองดู ได้ไก่ฟ้ามา2 นี่ <laughs> วันนี้ก็สำเร็จไปอีก1ภารกิจเนาะ ไก่ฟ้า ไก่ฟ้า ว่ากัน ตรงนี้ก็ฤดูร้อนละ <laughs> โอเคครับผม สำหรับการ stream สดของ Omaga nawin ในค่ำคืนนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการ stream สดครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับผม เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วสนุกแน่นอนครับ ตกปลากันยาวๆ แล้วเจอกันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ